ทำราวแบบนี้เพื่อป้องกันฝน ป้องกันฝุ่น ป้องกันแดดได้นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ช่องทำเองได้นะครับ วันนี้ช่องทำเองได้นะครับ จะมา DIY ทำราวแขวนผ้าเพื่อ ไว้ป้องกันฝุ่นนะครับราวแบบนี้นะครับ เราซื้อมาจาก ตลาดนะครับ ไม่มีที่ป้องกันฝุ่นให้เรานะครับ ถ้าเราแขวนผ้าไว้นานๆนะครับ ฝุ่นก็จะเกาะนะครับ วันนี้เรามาทำกันเลยนะครับ มาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ท่านผู้ชม เราจะใช้สว่านเจาะรู เพื่อใส่ ตะปูเกลียวตรงนี้นะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ทั้งสองข้างของราวเลยนะครับ เมื่อเราเจาะรูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะใช้ ฝาครอบ PVC นะครับ ฝาครอบ PVC 4 หุ่นนะครับไปเจาะรูนะครับ เจาะรูเพื่อ ใส่ตะปูเกลียวนะครับ เจาะทั้งสอง ฝาเลยนะครับ เราจะใช้ฝาครอบ PVC 2 ฝานะครับ เพื่อนำไปใส่ ราวที่เราเจาะไว้เมื่อ สักครู่นี้นะครับ ใส่แบบนี้นะครับ บิดตะปูเกลียวให้แน่นเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ใส่ฝาครอบ ทั้งสองด้านนะครับ ต่อจากนั้นนะครับ เราจะตัดท่อ PVC นะครับ ประมาณ2 เซนครับ มาเพื่อไว้ใช้ต่อนะครับ4ทางฉากนะครับ ใส่ลงไปแบบนี้เลยครับ ตอกแน่นเลยนะครับ ท่อ PVC 4 หุ่น 4 ทางฉากนะครับ ใส่ทั้งสองด้านเหมือนกันนะครับ ทั้งสองด้านจะทำเหมือนกันหมดเลยนะครับ แล้วเราจะนำท่อมาใส่ระหว่าง 4 ทางนะครับ ทั้งสองตัวนะครับ วัดให้พอดีแล้วมาใส่เลยนะครับ 1 เส้นนะครับ มาใส่แล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ ครับต่อมานะครับเราจะตัดท่อประมาณ25 เซนนะครับถ้าเป็นราวขนาดเดียวกันแบบนี้ครับ25 เซนนะครับ4เส้นนะครับใส่ทั้งหัวทั้งท้าย ด้านละ2เส้นนะครับ เน้นนะครับถ้าเป็นราวลักษณะเดียวกันนะครับ ถ้าราวมันกว้างกว่านี้เราก็ต้องใส่ยาวกว่านี้นะครับเพราะ เราต้องให้คุมเสื้อที่แขวนนะครับเสื้อผ้าที่แขวนนะครับ กายให้คุมเสื้อผ้าที่แขวนพอดีนะครับ ใส่ทั้งหัวทั้งท้าย ข้างละ2เส้นนะครับ เสร็จแล้วเราจะใช้3ทาง ฉากนะครับ ใส่ด้านหลังครับ ทั้งสองข้างนะครับ ด้านละตัวนะครับ แล้วเราจะนำท่อมาใส่ระหว่าง3ทางฉากนะครับ วัดพอดีนะครับแล้วมาใส่นะครับ1เส้นนะครับ ต่อไปนะครับเราจะใส่ท่อ ให้ห้อยลงแบบนี้นะครับ1เส้นนะครับประมาณ50 เซนนะครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับด้านหลังนะครับ ประมาณ50 เซนหรือจะยาวกว่านี้ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นนะครับ เพื่อไว้กันผ้าด้านหลังนะครับ ใส่ทั้งสองด้านนะครับ นี่คือด้านหลังนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับด้านหลังนะครับ ต่อมาฝั่งนี้เป็นด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเราจะใส่ งอ90ครับทั้งสองด้านนะครับ ด้านละตัวนะครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วนะครับก็ วัด ให้พอดีนะครับนำท่อมาใส่1เส้นนะครับ ตัดท่อให้พอดีนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับโครง ราวแขวนผ้านะครับสำหรับเพื่อไว้ป้องกันฝุ่นนะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับด้านข้างมันนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะเอาผ้า มาคลุมด้านบนนะครับมาปิดด้านบนนะครับ ใช้ผ้าอะไรก็ได้นะครับผ้ายางก็ได้ครับ นี้ผมจะใช้ เป็นผ้าปูโต๊ะนะครับผ้าปูโต๊ะ ทั่วไปนะครับราคาถูกๆเองนะครับไม่แพงเลยนะครับ ต่อไปเรามาตัดตัวล็อกนะครับตัดตัวล็อกผ้านะครับ ตัดตัวล็อก ผ้าคลุมกันนะครับ ผมจะใช้ท่อ PVC แบบนี้นะครับตัด อันเล็กๆแบบนี้นะครับ แล้วผ่าออกมานะครับ ไว้หนีบนะครับ เป็นแบบนี้นะครับลักษณะมันนะครับ มันล็อกแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังนะครับเรา ต้องมาพับให้เข้ามุมนะครับ จะพับเหมือนกันทั้งสองด้านเลยนะครับด้านหลังนะครับจะเป็นมุมแบบนี้เลยนะครับ มีสองมุมนะครับด้านหลังนะครับ ฝั่งนู้นอีกมุมหนึ่งนะครับ นี่เทปกาวนะครับเราจะมาติดตามรอยพับนะครับ ก็เกือบเสร็จแล้วครับสำหรับราว กันฝุ่นของเรานะครับ ราวแขวนผ้ากันฝุ่นของเรานะครับ สามารถนำไปป้องกันฝนป้องกันแดดได้ด้วยนะครับ ลักษณะรูปร่างจะเป็นแบบนี้นะครับ ลงทุนไม่ถึง100 บาทนะครับสามารถทำได้เลยนะครับ โอเคแล้วครับหากท่านผู้ชมท่านใดนะครับได้ประโยชน์จากคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ครับขอบคุณครับ